ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน อี พี นี้เนี่ยเป็นนิมิตหมายอันดีที่จะได้พูดถึงชายคนนี้ ชายผู้ที่หลายคนนี่เฝ้ารอการกลับมาของเขา นั่นก็คือตูนบอดี้สแลมหรือว่าบ่าวตูนหลานของแอดบาว หรือที่หลายคนนี่ตั้งฉายาให้เขาว่าตูนบอดี้ สลิม <coughs> ซึ่งก็ไม่รู้ใครเป็นคนตั้งฉายาให้มัน หลังจากที่คราวก่อนเนี่ยบ่าวตูนเขาได้ ออกซิงเกิลเพลงดุจดังสายฟ้าเพลงที่ร้องออกมาจากห้วงลึกของหัวใจเพื่อมอบให้กับลุงโอผู้ใหญ่บ้าน หมู่สิบ มาคราวนี้บ่าวตูนกลับมาไม่ธรรมดาคุณ เพราะเป็นการกลับมาแบบน้อมนำคำสอน ของลุงโอ มาให้พวกเราได้ประจักษ์สายตาถึงความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง หลายคนอาจจะยังงงแล้วก็สงสัยใช่ป่ะว่าเอ๊ะ ปรัชญาคำสอนของลุงโอเนี่ยมันคืออะไรทำไมกูไม่เคยได้ยินเคยได้ยินแต่ของ ลุงพลผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเศรษฐกิจพอเพียง แต่ของลุงโอเนี่ยหลายคนไม่เคยได้ยินใช่ปะวันนี้ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่ทุกคนจะได้ยินปรัชญาคำสอนของลุงโอนั่นก็คือเศรษฐกิจขอทาน <laughs> อ่ะ ไอ้ที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้แบบพูดแบบลอยๆนะกูพูดแบบมีที่มาที่ไปมีหลักมีฐาน รู้จักลุงตู่ใช่ปะ ฉายาของลุงตู่คืออะไร รู้ไหม อ่าฮะฉายาของลุงตู่คือ ทหารของพระราชาแล้วลุงตู่ก็พูดอยู่ตลอดเวลาว่าน้อมนำคำสอนเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ใช่ไหมแล้วไม่กี่วันที่ผ่านมาเกิดอะไร ไม่กี่วันที่ผ่านมาลุงตู่ขอรับบริจาครถไฟ ซึ่ง ถูกใช้มาแล้วห้าสิบกว่าปีถูกโละทิ้งไปของญี่ปุ่นกลับมารีรันอีกครั้ง วันที่รถไฟมาถึงสื่อต่างๆก็ไปถ่ายภาพปึ๊บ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 เอามาลงเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยรถไฟที่ขอบริจาคมาเนี่ยมันยังสภาพดีใช้งานได้อีกสิบ ยี่สิบ สามสิบปีถึงห้าสิบปีนู่นเพราะฉะนั้นอย่ามัวแบบมาบูลลี่ อ่าแต่ลืมไปว่ายุคนี้เนี่ยมันยุค ห้าจี เพราะไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีคนไปถ่ายภาพออกมาเหมือนกันพึบภาพที่ออกมาด้านข้าง แม่งสนิมเกาะทั้งคันน่ะ บางที่แบบเป็นรุงเป็นรูโหว่อ่ะเนี่ยที่มาที่ไปของฉายาม้าเหล็ก เห็นไหม ผมไม่ได้พูดลอยๆผมพูดแบบมีที่มาที่ไปยุคก่อนเศรษฐกิจพอเพียงยุคนี้เศรษฐกิจขอทาน ถ้ามียุคหน้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดมึงรู้ไหมเขาเรียกยุคอะไร ยุคเศรษฐกิจขอไปตายดาบหน้า บางคนบอกเฮ้ยไอ้หมอกมึงรู้ได้ยังไง หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของหมอกคืออะไร นะ ตัวตนอีกตัวตนหนึ่งของหมอกนั่นก็คือคนทรงเจ้า ไอ้หมอกมึงเล่นแบบนี้ยายไม่อยู่แล้ว นอกจากลุงตู่ ก็มาถึง บ่าวตูนเห็นไหมคราวก่อนบ่าวตูนก็วิ่งขอรับบริจาคเก้าคนละเก้า มอบให้กับโรงโรงพยาบาลอะไรของเขาก็ว่าออกไปกลับมาคราวนี้ก็มาวิ่งขอบริจาคอีกครั้ง แต่เห็นบอกว่าการกลับมาวิ่งคราวนี้เนี่ย บริจาคให้กับเด็กๆเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเด็กๆที่เขาบริจาคอะไรเป็นอะไรยังไงไปไปดูยายกลับมาก่อน ตามที่สื่อเขาลงแบบพึบพับพึบพับพึบพับกันวันนี้เนี่ยเขาบอกว่า ตูน บอดี้สแลม comeback comeback กลับมาทวงบัลลังก์ บัลลังก์อะไรบัลลังก์ขอทานเหรอ หรือว่าอยากได้สายตะพาย งานวิ่งเพื่อสุขภาพใส่ใจร่างกายพร้อมยังได้สร้างกุศลยิ่งใหญ่อีกครั้งสำหรับตูนบอดี้สแลมที่ขอเชิญชวนทุกคนฟิตร่างด่วนแล้วมาวิ่งไปด้วยกันเพื่อหาทุนการศึกษาให้กับน้องๆในโครงการก้าวเพื่อน้องปีที่สอง Virtual Run หนึ่งศูนย์เก้าฮันแน่ สิบแล้วก็เก้ารู้นะคิดอะไรอยู่ คำขอบพระคุณสานต่อกิจกรรมวิ่งก้าวเพื่อน้อง Virtual Run ในปีหกสามซึ่งรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใช่เหรอ ถูกนำไปใช้สนับสนุนน้องๆที่จบชั้นมัธยมปีที่สามแต่ยังไม่มีทุนไปต่อม.ปลายหรือสายอาชีพทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้า คนนั่นไง สิบและก็เก้าอะไรมันจะบังเอิญเยี่ยงนี้ รู้น่าคิดอะไรอยู่ กูเป็นอะไรของกูเนี่ยเออ การวิ่งเพื่อการกุศลครั้งนี้ทางทีมงานได้มีแนวคิดในการนำตัวเลขหนึ่งศูนย์เก้าตามจำนวนของน้องๆใช่เหรอ สิบกับเก้าเนี่ยนะ มาตั้งเป็นระยะทางวิ่งของ Virtual Run โดยกำหนดให้มีระยะทางวิ่งทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้ากิโลนั่นไง สิบเก้าอีกแล้วอะไรมันจะบังเอิญขนาดนี้ แล้วกูจะท้วงทำไมเนี่ย โดยเริ่มวิ่งระยะโดยเริ่มวิ่งสะสมระยะทางได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมจนถึงยี่สิบแปดกุมภาพันธ์หกห้า รวมระยะเวลาห้าสิบเก้าวัน อ้าวไม่หนึ่งศูนย์เก้าอีกเหรอ ซึ่งการวิ่งในครั้งนี้ จะมีของที่ระลึกสุดพิเศษมอบให้กับนักวิ่งทุกท่านที่สามารถวิ่งสะสมระยะทางได้ตาม checkpoint ซึ่งมีทั้งหมด หกจุดหก ของรางวัลซึ่งเราตั้งใจจัดขึ้นมาเพื่อหารายได้สมทบทุนร่วมกับพี่ตูน บอดี้สแลมและรายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นใช่เหรอ เพื่อมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆที่ต้องการความต่อเนื่องทางการศึกษาขอให้ทุกคน burn กันให้เต็มที่อืม เดี๋ยวกูจะช่วยมึง burn ด้วย เสียเหงื่อกันให้โลก ระบือไกล เสียเหงื่อกันให้โลกระบือไกล โลกระบือ โลกระบือไกลกูไม่รู้จักแต่ถ้ากระบือเนี่ยกูรู้จัก มาวิ่งด้วยกันอีกครั้งเพื่อเป็นการสนับสนุนการศึกษาและส่งกำลังใจให้กับน้องๆนอกจากนี้ยังได้วิ่งเพื่อร่วมสนุกในการสะสมของรางวัลที่พิเศษจากโครงการก้าวเพื่อน้อง หนึ่งร้อยเก้าคำขอบคุณอีกด้วยค่าสมัครวิ่งสามร้อยบาทนั่นไง รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายมอบเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กๆที่ต้องการ ความต่อเนื่องทางการศึกษาสมัครวิ่งและสนับสนุนของที่ระลึกจากโครงการได้ที่ ไปหาดูเองก็แล้วกัน ส่วนรางวัลเนี่ยคุณรู้ไหมว่ามีอะไรบ้าง เขาบอกว่า มีทั้งหมด หกจุดหก รางวัล วิ่งครบ ยี่สิบเก้า กิโลเนี่ยรับดอสอ ดอสอก็คือดินสอไม้ มึงวิ่งแทบเป็นแทบตาย ยี่สิบเก้า กิโลมึงได้ดินสอไม้ ส่วนเจ้าของโครงการได้สายสะพายว้าว วิ่งครบ สามสิบเก้ากิโลรับ นักรบก็คือยางลบ วิ่งแทบเป็นแทบตายสามสิบเก้ากิโลมึงได้ยางลบ เอาไปทำอะไรเอาไปแดกเหรอ วิ่งครบสี่สิบเก้ากิโลรับ ไม้บรรทัด แหมเรียกแบบพศไพวันไม้บรรทัด ที่แท้มันคือไม้บรรทัดวิ่งแทบเป็นแทบตายสี่สิบเก้าโลสี่สิบเก้าโลมึงได้ไม้บรรทัด เอาไปทำอะไร หืม เอาไปวัดพ่อมึงเหรอ วิ่งครบหกสิบเก้ากิโลรับปากกาเขียนฝัน ปากกาสามสีเป็นปากกาเขียนฝัน เอาไปเขียนอะไร เขียนหน้าศาลเหรอ เขียนไปแล้วได้อะไร ได้เข้าคุก วิ่งครบแปดสิบเก้ากิโลรับ สมุด สลายแคล สมุดปกแข็ง วิ่งแปดสิบเก้ากิโลมึงได้สมุด ส่วนไอ้คนโครงการได้สายดาวาย ต่างกันไหม วิ่งครบหนึ่งร้อยเก้ากิโลรับของสุดฟิน นิด อะไรวะ นิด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  เป็นยังไงกันบ้างคุณหลังจากที่ได้ฟังสื่อเนี่ยเขาประโคมข่าวตูนบอดี้สแลม comeback กลับมาทวงบัลลังก์ บัลลังก์ที่ว่านี่คือน่าจะบัลลังก์ขอทาน ใช่ปะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยที่อ้างคำว่าพ่อเนี่ยมีแต่ขอทั้งนั้น ลุงตู่ขอไหมขอ บินบรรลือฤทธิ์ขอไหมขอ สุเทพขอไหมขอ พุทธอิสระขอไหมขอแล้วไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ขอธรรมดาแม่งถือถุงปุยขอเลย เอามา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  แล้วจะให้เรียกว่าอะไรล่ะใช่ไหมถ้าไม่เรียกเศรษฐกิจขอทานนี่แค่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบนะถ้ามีผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบเอ็ดล่ะกูบอกได้คำเดียว ขอไปตายดาบหน้า เพราะฉะนั้นพวกมึงก็เตรียมตัวไว้กันแล้วกันสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะยายออกจากทรงกูไปแล้ว แล้วไว้เจอกัน อี พี หน้าสวัสดีนะครับ